โอ้นี่รวยรวยรวย เออเอานี่ทำอะไรก็ให้คลัดแคล้วเด้อนี่ ผมน้องทำอะไรก็มีแต่คนอุปถัมภ์มีแต่คนมาช่วย ไม่นานโยมสองปีกว่าๆคงจะเสร็จแล้วนะเออ ปีหน้าปีใหม่ก็จะได้ชมลิเกขแม่เด้อ อ่าลิเกขแม่สู้นะ ฮะ โอ้ยคุณโยมอดีตนายกคุณโยมสมร มามาตั้งปีมามาถวายทานน้ำ อ่าลูกศิษย์นะคุณปู่นะ หลวงปู่เด้อลูกศิษย์หลวงปู่โยมไหนนั่งอยู่ไหนล่ะมา นี่นี่มาเข้ามานี่เลย มาถวายทานมา ท่านนายกมาเออ ท่านก็เป็นเจ้าภาพด้วยอาจารย์จดชื่อท่านด้วย เป็นเจ้าภาพเสา ท่าน ไปหน้าเลยท่านนายก นี่นี่ตรงนี้เลย เอาป้ามาตรงนี้ ให้ท่าน
ใส่ไม่ได้
อ่ะ วางไว้เลยเออวางไว้บนนั้น เชิญเชิญท่านขยับมานี่เลย เชิญเชิญนั่งเลยโยม มามา มาเชิญบ้านเราด้วยมาโยมมามา